สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูณัฐิยาอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้คุณครูณัฐิยามีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆทำท่าตามคุณครูนะคะ เก็บของกันให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าสนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก่งมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคนที่สามารถทำตามคุณครูได้นะคะ วันนี้คุณครูณัฐิยาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของเล่นของใช้ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ของเล่นของใช้ วันนี้เป็นการเรียนเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวนั่นเองค่ะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กับคุณครูณัฐิยากันเลยค่ะ
ของใช้ส่วนตัวคืออะไรนะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของที่เด็กๆใช้เพียงคนเดียวนะคะ ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆนะคะ ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างเด็กๆพอจะคิดออกกันไหมคะ เมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆลองคิดดูแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรู้จักของใช้ส่วนตัวกันเลยค่ะ ว่าจะเหมือนกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ แปรงสีฟัน
Toothbrush. Toothbrush.
แก้วน้ำ
Glass. Glass.
ผ้าเช็ดหน้า
Flannel. Flannel.
ผ้าเช็ดตัว
Towel. Towel.
เสื้อผ้า
Clothes. Clothes.
ถุงเท้า
Sock. Sock.
รองเท้า
Shoe. Shoe.
หน้ากากอนามัย
Face mask. Face mask.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวกันมาแล้ว เด็กๆ พอจะรู้จักของใช้ส่วนตัวมากขึ้นหรือเปล่าคะสำหรับวันนี้คุณครูณัฐิยาก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I love you.